เป็นไรชอบแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเอ็กเนี่ย แล้วก็ออกแล้วก็เข้าใหม่ เกลียดเพื่อนตัวเอง ขี้เกียจบินหาด้วย เราเดียวกัน เข้าได้ก็นั่นแหละ แค่พูดว่านายเป็นเกย์ปินหนีเลย ไปไหนแล้วว่า ไปไหน ให้ด็อกเตอร์ตัวนี้ คนตรวจสอบ เมื่อชุดเปลี่ยนไปทุกคนไม่ต้องสงสัยอย่า ยุ พูดอะไรเนี่ย ไอ นายจะพาไปไหน เปิดพิกัดไหนดูสิ อ๋อ จะเอาไปหาไปเอาโฮติอันเฉียหรือออมิทิ ใช่ไหม มี เก็บคนเดียว <laughs> ไปเก็บโอ้ เก็บทำไม ในเมื่อเราไม่สู้อีวิเวบิกลำบาก เกินไป ที่จะเอาโฮติอันเฉียหรือออมิทิ ไปต่อ ไปดาวอื่นต่อ บินไกลแน่นอนเลย เดี๋ยวไปไหนเนี่ย เฮ้ย yo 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 what's up God Otrix Untrue the Omnitrix เราสามารถสังหาร Evil Webig แบบง่ายๆ ก็คือให้มันตกแบบตาย ผมว่าไม่น่าแนะนำเท่าไหร่นะ ต้องมีเวบิกแต่ผมยังไม่มี เพราะฉะนั้น โอ้ เอาทะลุเอาทะลุเอา เอ้ย ขยับสิโอ้โห เกมกาก เกมกาก ดาวต่อไปอยู่ไหนอยู่ไหนอะดาวต่อไปอยู่ข้างหน้านี่ใช่ไหม ดาวต่อไปอยู่ข้างหน้านี่หรือเปล่า อันนั้นดาวโลก ใช่ใช่ใช่ โอ้โห ชัดเจน ไอ้ตาไปมาเป็นออปติเมตเบบี้แล้วก็บินตัดหน้าไป บินเร็วกว่าออปติเมตเจ็ตเลแน่นอน แบตเตอรี่จะหมดกลางหาไหมแบตเตอรี่จะหมดกลางหาไหมโอ้เกลียดเกมนี้ เออ เราก็ให้ตาช่วยก็ได้ หรือเปล่า จะช่วยไหมหรือจะบิด ถ้าบิดไม่เล่นด้วย เรียบร้อยเก็บแล้ว เก็บแล้วแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้ว รีบไปดวงจันทร์ให้เร็วที่สุดที่จะทำได้ อย่าพึ่ง นายอย่าพึ่งเลยจ้ะ แกจะไม่มีสิทธิ์ไปนั่นเป็นอัลติเมทวีบิกตอนนี้ ยังเด็ดขาด ดวงจันทร์ดวงจันทร์ ฮอตทิสอันเชียเดี๋ยวเอาไม่ เอาบินเร็วจัง ไอ้โย โยหมดพลังก็ดีเลย เราจะครองเซิร์ฟนี้ด้วยกัน เอาโฮทิสอันเชีย ไป เราต่อไปดาวขึ้นร้อน ดาวขึ้นร้อนขึ้นเย็น มีนางตัวดี สุดยอด เฮ้ยโย มาแล้วดาวขึ้นร้อนขึ้นเย็น อุลตร้าแมน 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 บินมา ใช่ อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน ไปก่อนเรา อุลตร้าแมน โอ้ยตาเอ้ย อยากได้เวฟบิ๊กจังเลย ให้ทำยังไงได้ เราไม่มีเซิร์ฟวีแล้วเราก็ปีนไกลไม่เป็น ที่ส่วนสุดท้ายอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวคลิปนี้มาสอนทำโฮติสอันเทรียเลยเนี่ย จริงผมเพิ่งทำไปครั้งแรกนะเนี่ย รอบแรกนะเนี่ย อยู่ไหน อยู่ข้างล่างนี่จำได้อยู่ มันจะมีโฮติสอันเทรียเดี๋ยวเอาไม่ติส เร็ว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 เดี๋ยวแบตเตอรี่หมด โอเคมันหมดแล้วล่ะ เดี๋ยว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  อ้าวเรียบร้อย คือล่างแล้ว no สุดท้ายก็ต้อง ใช้ hoverboard บินไป แล้วนั่นก็ใช้อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนบินไป อุลตร้าแมน เร็ว โอ้ยทำไม นี่ โอ้มันบินมาแล้ว summon ออมิโดยังเนี่ยฮะ โอ้ อุ้ย summon แล้วก็ต้องหนี summon แล้วก็หนีได้ไหมได้ไหม summon ได้ไหม ชิ้นส่วนไม่ครบเหรอ ชิ้นส่วนยังไม่ครบเหรอ เอาจริงดิ จะบอกนะว่าชิ้นส่วนไม่ครบ เดี๋ยว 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 ก่อน ฮะ ทำไมมัน summon ไม่ได้ What? What? อ๋อ มันเหลือดาวนะมันมาอื้อหู บินไกลจังหวะนี้ จังหวะนี้ ดาวนะโอ้โห ลืมได้ไงเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ค่ะแม่ ลืมได้ไงเนี่ย โอ้ดาวน้ำ ดาวน้ำ โอ้โห บินไกลจัง ดาวน้ำอยู่นี่ อยู่ตรงนั้น ใช่ ดาวน้ำอยู่ตรงนั้น ดาวน้ำ นี่คือเร็วสูงสุดเลยใช่ไหม ถึงว่าทำไม summon ไม่ได้ เพราะมันเหลือแค่ดาวน้ำสุดยอดเลย ดาวน้ำ ดาวน้ำมีไหน อ่ะอยู่นี่ ก็ว่าอยู่มันขาดอะไรไปหรือเปล่า ที่ไหนได้ ดาวน้ำ โอ้กว่าจะถึง อยู่ไหนนะ มันจะอยู่ตรงไหน ตรงไหนนะ ตามอยู่ที่ตรงนี้ โอ้เร็วเร็วโอ้ยโอ้ยบินเร็ว คุณครับ โอ้ย ทำไมลำบากจังชิ้นส่วนสุดท้าย เก็บ โอ้ไอ้นี่โอ้โห เกลียดเพื่อนตัวเอง เป็นไรมันชอบได้ก่อนเรานะ โอกาส drop 5% สุดยอดไปเลย รับ ผม I love เกมนี้มากๆ ไป ปีนยาวๆครับ เร็ว เร็ว แอปพาย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เกมนี้ Summon Summon คือ summon เราต้องหนีเลย คือมัน ไม่ โอ้ย อย่า โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว โอกาส drop 5% นะเนี่ยโฮติกอันเคลียร์เนี่ย มามามา เออมันใช้ยิมกระโซได้ แจมแมว ปักแต่ต้องทำรัว ลูกบาสเหรอ ฮะตัวอะไรแล้วเนี่ย ตัวอะไรคือตัวอะไร มีกระโซไหม เดี๋ยว เกม คือ มันสู้ยากเออ <sighs> ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ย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 มันจะได้แล้วนะมันจะได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวมันแปลงร่างเป็นอีวิลเลย เดี๋ยวมันแปลงร่างเป็นอีวิลเลย ยิ่งซวยแปลงร่างเป็นอะไร ซวยเลย มันคือ โอกาส โอ้ my god ผมเสี่ยง ไม่เป็นไร ไม่โดน ถ้ามันแปลงร่างเป็นอีวิลเวฟนี่คือจบเลยนะ เฮ้ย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 มันเริ่มแล้ว เฮ้ย มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้วนะ สรุปคือไม่ drop นะครับ นั่นแหละ ปิดคลิปเลย